สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องหมูมิน Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เป็นสีน้ำตาลกันนะ ไปดูกันเลยว่าสีน้ำตาลของเราจะมีกี่ชิ้นนะคะ โอเคค่ะ ไปดูชิ้นแรกกัน ชิ้นแรกจะเป็นโดนัทอันนี้นะคะ slow นะ สีน้ำตาล ชิ้นที่หนึ่ง สีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ปนกันไปก็อันนี้ก็จะนิ่มๆ ไม่ค่อย slow นะ นี่ชิ้นที่สองนะ ต่อไปเป็นอันนี้เป็น bun slow นะ ชิ้นที่สาม ต่อไปเป็น สับปะรด ชิ้นที่สี่ slow นะ ชิ้นที่สี่ต่อไปเป็นปังปอน ปังปอนจะมีสองชิ้น นี่นะ อันนี้เป็นของแท้ อันนี้เป็นของไม่แท้นะ มาดูของไม่แท้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ชิ้นที่ห้านะ ไม่ slow นะ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หกมีแท็กด้วยนะ ต่อไปนี้ชิ้นที่เจ็ดขนมปัง slow นะ ชิ้นที่เจ็ด ต่อไปอันนี้ชอปเปอร์รุ่นเก่า ชิ้นที่แปด slow นะ มันอยู่ในถุงมันแน่นกัน ชิ้นที่แปด ต่อไปเป็นอันนี้เป็นของแท้เป็นของอะไรสักอย่าง ชิ้นที่เก้า slow นะ มองเห็นไหมเอ่ย แสงมันเข้า ชิ้นที่เก้า ต่อไปชิ้นที่10เป็นขนมปังโรยงา ชิ้นที่11เป็นปังจิ๋ว ชิ้นที่12จะเป็นไส้ไหล ชิ้นที่13จะเป็นขนมรังผึ้ง สโลนะ ชิ้นที่14จะเป็นกระต่ายของเลเล กระต่ายของอีลิก 14และชิ้นสุดท้ายคือขาไก่ของอีลิกนะ ก็จะมีทั้งหมด 15 ชิ้นนะที่เป็นสีน้ำตาล โอเค สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย